ออกไหม
ออก
ไหนดูซิแพรทำอะไรคะ ปอกไข่นกกระทา โอ้ปอกสวยๆสิลูก หืม ปอกสวยๆ ปอกให้สวยๆเหมือนจานนี้สิลูก หืมได้ไหม เกือบเสร็จละ โอ้โห ไหนโชว์ดิ โชว์ ยกขึ้นมา <laughs> เละเชียว กินด้วยอ่ะ โอ้โห กินฝีมือตัวเอง อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอ่ะลูก อย่าไปปนกับเปลือกสิลูก หนูกิน ถ้ากินไม่หมดเอามาไว้ตรงนี้ก็ได้ อือหือ ไหนโชว์ดิ โชว์ โชว์ดิ
มันไม่หมด
ไม่ใช่มดลูก เปลือกมันอะ
เปลือกมัน
ค่ะ สีดำๆ เปลือกมันสีดำๆ
ต้องแกะ
แกะออกแล้วก็กินค่ะ วันนี้อาหารมากมาย ปลาทอด มีนกทอดด้วย หมูปิ้ง ลาบ นี่ก็ลาบ มีไข่นกกระทา แม่กำลังกินไข่นกกระทา มีผักสดเยอะแยะเลย โอ้โห แพรกินไข่นกกระทา โอ้โห เอาอีกเหรอลูก อยากกินอีกปอกเลย ปอกเลย
ไม่ต้องปอก
เขาอยากปอก
ปอก
เขาอยากปอก ให้เขาปอก เก่งมาก เอาอันเก่ายังกินไม่หมดเลยลูก เอาเข้าปากด้วยเร็ว <laughs> เก่งเก่งเก่ง ปอกไข่เองด้วย กินเอง
แกะไม่ได้
แกะได้ เดี๋ยวลองทุบก่อนดิลูก แล้วมันถึงจะแตก ไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่หนูเคาะอย่างนี้
ให้ป๊าป๊าสอน
เคาะอย่างนี้ เคาะเบา
เคาะเบาๆ ทำได้ไหม เบาๆ เอาอีก เอาแรงกว่านั้นลูก อันนั้นเบาไป ถูกต้อง
ๆคราวนี้แกะ
แกะดูสิ แกะได้ไหม แกะสวยๆนะ <laughs> เอาละ เดี๋ยวค่อยดู ว่าจะกินได้ไหม <laughs>